สวัสดีครับผม เพชรพารวย สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้อง รัฐบาลไทย ปู่ 07 หรือว่าปู่สายตัดเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ 07 สายตัด งวดวันที่ 1 ตุลา 2568 เลขในตารางปู่นั่น เลขวินของปู่นั่น บ่เคยหลุดจากงวดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เคยหลุด แต่จับคู่ไม่เคยเข้า หลุดหลายงวดแล้วพี่น้อง ก็เว้ากันตรงๆ สิล่ะ ปู่จับคู่หลุดหลายงวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้เว้าอ้อมค้อม ก็บอกว่าหลุดก็คือหลุดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 4 กับ 6 นี่มีอยู่นี่ 5 ก็มี แต่ว่าปู่จับคู่บ่เข้าบัดนี้ เห็นบ่ งวดวันที่ 1 ตุลา 2568 เลขวินปู่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังปู่ 07 ได้ หรือว่าปู่สายตัดน่ะ เลขวินของปู่นี่บ่เคยแม่น เอา บ่แม่น เว้าผิดขอโทษ บ่เคยพลาด บ่เคยแม่นว่าซั่น นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ 4 เห็นบ่นี่ เห็นบ่ 4664 นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ 4664 5 ก็มานี่ 5 5 5 ลงล่างนี่ นี่ 5 ก็มานี่ แต่ว่า 5 ไปลงล่างเนาะ นี่เห็นบ่ 46 แต่ว่าปู่จับคู่บ่เข้าดอก เลขวิ่งก็จับบ่ถืก บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ จับบ่ถืก แต่ว่าเลขวินปู่นี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวินนี่บ่เคยหลุด 16 สิงหาก็เข้า 65 ที่ 1 กันยาก็เข้า 56 บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวินของปู่นี่บ่เคยหลุดเด้อ เห็นบ่ เข้า 4 46 นี่ บ่มักปู่จับคู่ เฮาก็จับเอาวินเอา เอามาเบิ่งกันต่อพี่น้อง ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขแม่นๆ ไม่เคยหลุด หนึ่ง งอก ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขในตาราง 9 0 1 ได้ตัวเก่าตัวนี้ ได้ตัวเก่าตัวนี้ แล้วก็ 4 5 6 ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ 4 5 6 ได้ตัวเก่า ได้ตัวเก่า เลขวิน วิ่งบนล่าง งวดนี้หังคักหังจัง เขียนจูกูงวดนี้ 4 ตัวเดียว งวดนี้หังจัง บนล่าง 4 ตัวเดียว นี่ บนล่าง 4 ตัวเดียว วิ่งบนล่าง 4 ตัวเดียวได้อพี่น้องเด้อ เด่น 4 ตัวเดียว สายวิ่งสายแล่นก็เลย ส่วนจับคู่ 94 04 14 95 05 15 96 06 16 เก้าคู่คือเก่าพี่น้อง เก้าคู่คือเก่า บาดนี้เก้าคู่แล้วบ่แล้วเด้บาดพี่น้อง ยังมีตัวตัดเด้บาดนี้ ฉายาว่าปู่สายตัดเนาะพี่น้อง 59 นี่บ่เป็นตาตัดเด้ 95 59 นี่ ปู่ว่าตัดซะ แล้วก็ 06 ก็ตัด เอางวดนี้คือตัดหน่อย ตัดสองคู่หนึ่ง ส่วนตัวเน้นบาดนี้ 94 04 14 เลขเก้าคู่ ปู่เน้นสามคู่ ตัดสองคู่ ทั้งหมดที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ที่เหลืออยู่เจ็ดคู่ เลขเก้าคู่ ตัดสองคู่ ที่เหลืออยู่เจ็ด เน้นให้สามคู่เด้อพี่น้องเด้อ ปู่เน้นให้สามคู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักถ้าชอบก็หาลอตเตอรี่กัน 1 ตุลานี่ ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขวินเลขในตารางก็ 901 แล้วก็ 456 นี่ บนล่างวิ่ง 4 ตัวเดียว 4 ตัวเดียว อันนี้คือเลขวิน 94 04 14 95 05 15 96 06 16 95 ตัด 06 ตกตัด เหลืออยู่เจ็ดคู่ เน้นอยู่สามคู่ 94 04 14 เน้นติด 4 เพราะว่าเลขวิ่งเด่น 4 1 ตุลา 2568 ปู่ 07 สูตรทำเงิน เลขวิน 901456 เด่น 4 ตัวเดียว สายวิ่งสายแล่น จับคู่ 94 04 14 95 05 15 96 06 16 95 06 นี่ปู่ตัดไปแล้ว 95 06 นี่ตัดไปแล้ว เน้นสามคู่ 94 04 14 พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ 07 ได้หลายครับผม เอา โชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน นี่เด่น 4 ตัวเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม